ผมก็ไปไล่ฟังจนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละแม่งของจริงนี่แหละคือสัจธรรมรักอาจารย์สองท่านนี้มากถึงขั้นว่าถ้ามีคนที่ทำไม่ถูกหรือตรงกันข้ามกับที่อาจารย์
อืม ครับ
ที่ผมนับถืออยู่ตอนนั้นนะ
อืม
ผมจะปัดเขาออกจากแนวทางซุนนะห์เลยคือผมปัดหล่นออกไปเลยไม่ใช่ซุนนะห์แน่นอนอะไรเงี้ย
เออเช่นเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เช่นในเรื่องกุนูตซุบฮีเนี่ยนะครับแต่ผมจะบอกก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยผมฟันธงแบบนี้เลยว่ากุนูตซุบฮีเนี่ยเป็นบิดอะห์แล้วก็คนที่ทำเนี่ยเป็นมุบตะเดียเลยเป็นผู้ที่หลงผิดออกไปจากแนวทางซุนนะห์เลย
อ่า
คือผมเข้าใจแบบนั้นนะ
อ่าใช่
แล้วอาจารย์คนอื่นเขา ที่เขามีปัญหาแล้วไม่ใช่เขาไม่เอานบีหรือไงเราก็สงสัยอยู่ตอนนั้นจนกระทั่งมาเจอที่มาของการกลับมาสู่ซุนนะห์เนี่ยพอเรากลับมาแล้วต้องบอกก่อนว่ามีอาจารย์บางท่าน
อืม
ที่กระชากแบบว่าบรรยายของเขาเนี่ยกระชากหัวใจผม แต่ผมอาจจะไม่เอ่ยนะซึ่งอาจารย์คนเนี่ยเป็นอาจารย์ที่เสียงดัง
อืม
เสียงดังต้องพูดได้เลยว่าเสียงดังมาก เสียงดังมากเนี่ยเยาวชนเนี่ยยังไงชอบแน่นอนผมกล้าพูดได้เลยเยาวชนเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบโดยเฉพาะคนที่กลับตัว กลับตัวยิ่งเป็นสายแบบ อาจจะเกเรมาหนักๆจะชอบสไตล์นี้ เพราะว่าดึงหัวใจได้ดีดึงหัวใจได้ดีผมก็เริ่มฟังแกบ่อยๆ แต่คราวนี้ฟังบ่อยๆคือเราเริ่มว่าเราต้องการที่จะรู้มากกว่านี้ จนกระทั่งมาเจออาจารย์ซุนนะห์อีก2ท่าน3ท่านที่ผมติดตามอยู่ ซึ่ง ผมก็เข้าใจตอนนั้นว่า
อ่า
กุรอานและซุนนะห์เนี่ยเพียงพอแล้ว
เอาละ
คือ เขาจะพูดสม่ำเสมอในทุกๆคลิปว่าของฉันเนี่ยนบีเลย
โอ้โห ตามนบี
ของฉันเนี่ยของนบีเลย
อืม
ซึ่งผมว่านี่แหละของนบี
เอาวะ
นี่แหละของนบียังไงเราก็ต้องคิดว่าของนบีมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วซึ่งผมเนี่ยมันกัดฟันเลยตอนนั้นว่านี่แหละของแท้
อืม
จากที่ตัวเองเนี่ยอาจจะเคยเรียนฟัรดูอีนมาเนี่ยแต่พอมาเริ่มมีการฟังในแนวทางของซุนนะห์เนี่ย เราก็มาคิดเหมือนกันว่าแล้วถ้าที่เราเรียนมาเนี่ย ตกลงมัน เหมือนกับของนบีหรือเปล่า
อ่า
มันเริ่มมีการสงสัยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยการละหมาดของเราเนี่ยมันเหมือนกับของนบีหรือเปล่าจริงๆมันมีจุดหนึ่งก่อนที่ผมจะมาฟังอาจารย์สาย
ครับ
ท่านเนี่ยนะสองสามท่านเนี่ยก็คือ แม่ของผมม่าของผมเนี่ย
ครับ
มีการแนะนำผมก่อนว่าเฮ้ยละหมาดแบบนี้ไม่ถูก เหมือนมาบอกว่าแบบนี้เนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์นะมันยังไม่ดีพอ มะผมนะเขาฟังศาสนามาก่อน
อืมครับ
เขาก็เลยแนะนำให้ผมไปฟังอาจารย์ 2-3 ท่านนี่แหละ ผมก็พอนี้ผมฟังคลิป2คลิปก็เริ่มแบบสนใจอยากรู้มากขึ้นเขาก็เลยริดใส่กระดาษ A4 ให้ผมนะไปฟัง1 2 3 4 5 6 7 8หัวข้อที่เขาตั้งมาที่มะผมเขาฟังมา เขาก็ให้ผมไปฟัง ผมก็ไปไล่ฟัง ไล่ฟังไล่ฟังไล่ฟังจนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละแม่งของจริง นี่แหละคือสัจธรรมใช่ไหมผมก็รักอาจารย์สองท่านนี้มาก 2-3 ท่านเนี่ยนะรักมากก็เลยแบบว่าถึงขั้นว่าถ้ามีคนที่ทำไม่ถูก
อืม อืม ครับ
หรือตรงกันข้ามกับที่อาจารย์ ที่ผมนับถืออยู่ตอนนั้นนะ
อืม
ทำไม่ตรงเนี่ยผมจะปัดเขาออกจากแนวทางซุนนะห์เลย
โอ้ถ้าไม่ตรงไม่ตรงเนี่ยยืนไม่ตรงละหมาดไม่ตรงนี่ออกเลยเอียงออกเลยเหรอ
ยืนไม่ตรงเนี่ยเอียงออกไปเลย ผมปัดตกออกไปเลย
ไม่โหดเกินไปไหม
ตอนนั้นนะคือแบบ แบบอีหม่านกำลังแรงอะนะคือปัดตกเลยคือผมปัดหล่นออกไปเลยไม่ใช่ซุนนะห์แน่นอนอะไรเงี้ย
เออเช่นเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เช่นยกตัวอย่างเลยเรื่องกุนูต
กูนูด
ซุบฮีเนี่ย
เอาละ
ตอนนั้นเนี่ย
ตายแล้วคนข้างๆโดนแล้ว
<laughs> ตอนนั้นเนี่ยผมเข้าใจแล้วว่ากุนูตซุบฮีเนี่ยเป็นบิดอะห์และคนที่ทำเนี่ยก็เป็นมุบตะเดียเลย
อืมแต่ผมไม่ได้ทำนะอ่า <laughs> ออกก่อน
นะครับแต่ผมจะบอกก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยผมฟันธงแบบนี้เลยว่ากุนูตซุบฮีเนี่ยเป็นบิดอะห์แล้วก็คนที่ทำเนี่ยเป็นมุบตะเดียเลย
อืมมุบตะเดียคืออะไร
เป็นผู้ที่หลงผิดออกไปจากแนวทางซุนนะห์เลย
อ่า
คราวนี้ผมเข้าใจแบบนั้นเลยนะแล้วก็มีเรื่องเดือนนอกและก็เดือนใน
อ่าเอาละ
การเข้าเดือนออกเดือนรอมฎอนเนี่ย
เนี่ยใกล้และใกล้รอมฎอนแล้วเนี่ย
ในใกล้รอมฎอนแล้วเนี่ยแล้วก็เรื่องการละหมาดชิดการละหมาดห่างในช่วงโควิด
ครับเห็นค่อยได้ไหม
บิสมิลลาห์เสียงดังเสียงค่อยไว้เครา
ด้วยเหรอ
สั้นยาวรู้แค่ว่าไว้แต่คือยังไม่เข้าใจรายละเอียดคราวนี้เนี่ยตอนนั้นนะผมมีปัญหาเรื่องแบบนี้เยอะมากแล้วก็การละหมาดอีดละหมาดวันอีดแบบยกมือตักเบสอ่ะ
โอ้
ผมมีปัญหาเลยนะใครจะมายกมือตักเบสเนี่ยผมมีปัญหาเลยว่ายกมือตักเบสเนี่ยไม่ตรงตามนบีคือตอนนั้นนะที่ผมเข้าใจตอนนั้นคือเนี่ยคือเส้นทางที่ผมกลับมาซุนนะห์นะตอนนั้นก็เริ่มมาเข้าใจเฮ้ยนี่แหละคือเรายึดแล้วว่าพอเป็นของนบีปุ๊บเราไม่ไปไหนเลยคือเราเชื่อว่านี่แหละคือของแท้เราคิดว่าเพียงพอแล้วกุรอานและซุนนะห์แค่นี้จนกระทั่งนั่นแหละอย่างที่ผมบอกอาจารย์ไปว่ามันมีประเด็นหนึ่งก็คือในกรณีการยืนชิดยืนห่างในช่วงโควิดในโซเชียลนะตอนนั้นน่ะมีปัญหากันในคณาจารย์ของเราเนี่ย
อืมอืม
ในบรรดาคณาจารย์ของเราเนี่ยมีการถกเถียงกันเกิดขึ้นสื่อโซเชียลเนี่ยจนทำให้ผมเนี่ยไปเปิดอ่านไป search อ่านแล้วก็รู้สึกสะดุดใจว่าเอ๊ะมันมีอยู่จุดหนึ่งก็คือคำภาษาอาหรับประโยคนึงประโยคนั้นเนี่ยมันส่งผลต่อ
ครับ
การปฏิบัติในศาสนกิจครั้งนั้นเลย
โอ้
ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าคำนี้มันแปลว่าอะไร คำนี้แปลว่าอะไรจนกระทั่งผมก็เอาคำคำนี้ ไปถามลูกพี่ลูกน้องของผม ที่เรียนอยู่ไคโรนะครับ เขาก็เรียนลูกออยู่คณะลูกอ
โอ้ คณะอักษรศาสตร์ภาษาอาหรับเลยนะโดยตรงอ่า
<laughs> ใช่ เขาเรียนคณะลูกออยู่
ครับ
แล้วเขาก็บอกผมว่า แปลแบบพี่น้อง ท่านนี้ถูกกว่า ก็คือพี่น้องที่อาจจะ
ค้านกับอาจารย์คนเนี้ย
ค้านกับอาจารย์ที่ผมชอบเด็กที่แรกเนี่ย
อ๋อครับ
ผมก็เอะใจแล้ว ซึ่งลูกพี่ลูกน้องผมเนี่ยผมให้เครดิตแกอยู่แล้ว พอแกเป็นสายเรียนศาสนามาโดยตรง
ครับ
ผมก็ให้เครดิตแกอยู่แล้วเชื่อถืออยู่แล้ว จนผมมาเอะใจ เอ๊ะมันยังไงภาษาอาหรับประโยคนี้ทำไมมันถึงมีปัญหาคราวนี้ผมก็ไปไล่อ่านดูจากพี่น้องท่านนี้ที่เขามาชี้แจงอาจารย์ที่ผมชอบท่านเนี่ย
ครับ
เป็น1 2 3 4ตอนเลย
โอ้
จนผม รู้สึกว่าเอ๊ะ กุรอานและซุนนะห์เนี่ย คือตอนนั้นนะผมมีความเข้าใจอย่างนี้เลยอาจารย์ว่ากุรอานใช่ไหมกุรอานเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วผมว่าทุกสายก็เหมือนกันหมด ซุนนะห์ก็เหมือนกัน แค่รายละเอียดอาจจะต่างกันหน่อยคราวนี้เนี่ยผมตอนนั้นมีความเข้าใจว่า ในศาสนาของเราเนี่ยอิสลามเนี่ย ไม่มีปัญหาคีลาฟ คีลาฟก็หมายถึงการ
อ๋อ
ขัดแย้งกันเห็นไม่ตรงกันนะอาจารย์หมายถึงว่าตอนนั้นนะผมเข้าใจว่า เอ้ยศาสนาอิสลามเนี่ยสมบูรณ์แล้วจะมามีไม่เห็นไม่ตรงกันได้ยังไง
โอ้มันคือมันจะมาถูกทุกข้อไม่ได้เออมันต้องมีกขคงมันต้องถูกข้อนึงแหละ
มันจะต้อง มันจะหมาย ใช่ ถูกข้อหนึ่งที่เหลือต้องผิด
เออ
จะมามีแบบอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกไม่ใช่
โหขนาดนั้น
ทั้งที่มันขัดกันอยู่ตอนนั้นผมเข้าใจแบบนั้นนะ ผมเข้าใจว่าเอ๊ะจะมาถูกสองอันได้ยังไง
อืมเดี๋ยว
นี่คือเป็นสิ่งที่ผมยึดมานานว่า เอ๊ะอันนี้ถูกก็ต้องอีกอันนึงก็ต้องตกไป จะมาถูกทั้งคู่ไม่ได้
อีกอันนึงอันนี้รอเจียมีน้ำหนักอีกอันนึงเอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทิ้งเลยเหรอ
ต้องมีอันนึงถูกแล้วอีกอันนึงปัดตกเลย
อืม
นั่นคือสไตล์ผมในตอนที่ผมเข้าใจตอนนั้น จนกระทั่งมาเจอประเด็นที่ผมบอกนี่แหละคือ
โอ้
ยืนชิดยืนห่างในช่วงกรณีโควิด
ก็เป็นโรงเรียนยืนชิดวิทยา อะไรเงี้ยนะก็คือต้องอยู่ในโรงเรียนเดียวกันระเบียบเดียวกัน อะไรเงี้ย
จนนี่แหละคือไอ้กรณีการแปลประโยคเนี่ยจนทำให้ผมสะดุดเลยต้องกลับไปทบทวนคลิปของอาจารย์ท่านที่ผมชอบหลายๆคลิปด้วยกัน ยันกระทั่งเรื่องกุนูซุบฮี เรื่องเดือนนอกเดือนในทั้งหมดทุกเรื่องที่มันเป็นการเห็นไม่ตรงกันของชาวซุนนะห์เรา คราวนี้จนกระทั่งผมเนี่ยมาเจอพี่น้องท่านหนึ่ง ก็คืออาจารย์อินยาส
ครับเออ
เลิศสุขศักดาของเรา
เอ่ยชื่อได้ครับเอ่ยชื่อได้
นะครับที่อยู่สำนักพิมพ์อัสบิกูลเป็นหนึ่งในนักวิชาการในสำนักพิมพ์อัสบิกูลนะครับ ซึ่งผมก็มาเจอพี่น้องที่อัสบิกูลจนกระทั่งผมเริ่มมา รู้เรื่องปัญหาที่มันเป็นการเห็นต่างของศาสนาผมก็เลยเริ่มสะดุดตั้งแต่ตรงนั้นว่า เอออะไรมันคือปัญหาเห็นต่าง
อืม
อะไรมันคือปัญหาคีลาฟอะไรเงี้ยนะปัญหาเห็นต่างของศาสนาซึ่งตอนนั้นเนี่ยผม ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีการเห็นต่างกันด้วย มันมีการเห็นต่างกันด้วยจนมาเจออาจารย์ยัดเนี่ยมาเจออาจารย์ยัดผมก็ตอนนั้นนะผมดิ่งไปเลยโทรไปเลย ต้องการที่จะเรียนภาษาอาหรับด้วย
อ๋อนึกว่าโทรไปท้าเลยจะต่อยอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ที่แรกเอะใจเหมือนกันที่แรกเอะใจเหมือนกันเอ๊ะคนนี้ใครว่ามันมาอวดอาจารย์ของเราที่เราชอบอยู่นาน
เออ เออ
คนนี้เป็นใครอะไรเงี้ย
นึกว่ายังใช้นิสัยนักเลงโทรไปท้าหรือเล่นอาจารย์ข้าอย่าแตะอะไรเงี้ย
คราวนี้เนี่ยผมก็เลยโทรไปหา
ครับ
อาจารย์ยัดตอนนั้นผมก็เลยโทรไปถามบอกว่า ตอนนั้นยังไม่รู้จักกันนะ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าบัง ผมอยากเรียนภาษาอาหรับ
อืม
อยากเรียนภาษาอาหรับจากกรณีนี้เลยจากกรณีที่เป็นปัญหาเห็นต่างกันในเรื่องของศาสนาเนี่ยทำให้ผม สะดุดขึ้นมาว่าต้องเรียนภาษาอาหรับ
ครับ
ต้องเรียนภาษาอาหรับเพราะว่าพอมีการแปลผิดหรือไม่ถูกต้องเนี่ยมันทำให้การเข้าใจศาสนาหรือถอดฮุกกลมออกมาเนี่ย
อืม
มันคนละขั้วเลย
ครับ
มันคนละขั้ว จนแบบว่าอีกฝ่ายหนึ่งผิดอีกฝ่ายหนึ่งถูกเลยอ่ะ
อืม
เป็นขนาดนั้นเลยจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว
ครับ
จนผมรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้อง เอาใหม่ เราต้องเรียนเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็อยากรู้ภาษาอาหรับ จนกระทั่งผมโทรไปหาอาจารย์ยัดนี่แหละเขาก็บอกว่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยจนนั่นแหละผมเข้าไปหาเขาเขานัดไป
ครับ
ไปเจอเขาก็เจอพี่น้องหลายๆท่านที่ซาบิโก ตอนนั้นนะเป็นช่วงที่กำลังจะย้ายไปที่ ตรงสำนักพิมพ์ณปัจจุบัน
ครับครับ
เป็นช่วงปิดอยู่ผมก็อยากจะไปที่นั่นแต่ยังไปไม่ได้ ก็เลยซื้อหนังสือมาอ่านก่อนในช่วงเวลาที่ก่อนที่จะสำนักพิมพ์จะเปิดให้ไปนั่งฟัง
ครับ
ผมก็อ่านหนังสือมาอ่านจนรู้สึกว่าหนังสือเล่มแรกที่ผมอ่านเลย หลักศรัทธาเบื้องต้น
อืมครับเปลี่ยนเลยนะ
เล่มสีม่วงอะนะ
เล่มใหญ่เลยนะ
เล่มสีม่วงอันนี้เนี่ยเดี๋ยวหยิบให้พี่น้องดูก่อน
นี่ โปรโมทหน่อย
นี่ครับเล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้
<laughs> เผื่อเขาให้
ผมใช้เวลาอ่าน2 เดือน
จบเล่ม
จบเล่ม แล้วผมก็ question mark เอาไว้ทุกๆที่ที่ผม คิดว่าสิ่งนี้เป็นจุดแบบไคลแม็กซ์ในเรื่องของปัญหาที่มีปัญหากันระหว่าง ที่เรารู้กันก็คือคณะใหม่และคณะเก่า ผม mark เอาไว้เลยในหนังสือของผมเนี่ยผมพับหน้าไว้เลยอันไหนสำคัญและอันนี้เป็นจุดโต้นี้จุดไม่โต้
อืม
ผมจะ mark เอาไว้อย่างดีเลยในหนังสือของผม ผมอ่านผมจำได้เลยตอนนั้นอ่ะ อ่านไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วย เคยนั่งอ่านไปแล้วก็ฟังไปด้วยพออ่านเสร็จปุ๊บในหัวข้อหนึ่งผมก็มานั่งฟังในซีรีส์ต่อแล้วก็มา
ครับ
mark แล้วก็เขียนเพิ่มเพราะว่าในคลิปเนี่ยบางทีตัวอาจารย์มีนเนี่ย แก มีรายละเอียดในเรื่องนั้นอยู่ด้วย
ครับ
ซึ่งอาจจะเยอะมากกว่าในหนังสือ
อืม
ผมก็จะเขียนลงไป อันนี้คือตอนนั้นที่ผม
ศึกษาเลยนะ
ศึกษาใช่
ก็เริ่มมาเป็น
ใช่ก็เลย
มาจาก ซุนนะห์แบบ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ
อยู่ไงก็อยู่อย่างนั้น
เปลี่ยน จาก30 ปีกลายมาเป็นซาลาฟีอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ เริ่มมาอ่านหนังสือเล่มนี้แหละก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันมีคำว่าซาลัฟ
อืมคำนี้เลยนะคำว่าซาลัฟ
เพราะว่าในปกแรกๆเลยหน้าช่วงแรกๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะมีการปูพื้นว่าซาลัฟเนี่ยคืออะไร
อืม
ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะมีการปูพื้นว่าซาลัฟเนี่ยคืออะไรก่อนที่จะเข้าไปสู่การศรัทธาต่ออัลเลาะห์
ครับ
มีการปูพื้นในเรื่องการซาลัฟเนี่ยคืออะไรก่อน หนังสือดีมากผมบอกเลยว่าจริงๆไม่ใช่หนังสือหลักศรัทธาเบื้องต้นของมุสลิมใหม่นะมุสลิมเดิมควรอ่านเลยต้องพูดอย่างนี้มุสลิมเดิมเนี่ยควรอ่านเลยนะครับมุสลิมเดิมเนี่ยควรอ่านเลยจริงๆเด็กซะลาฟียังต้องอ่านเลยซ้ำไป
ครับ
มีรายละเอียด เยอะมาก
ครับ
ต้องพูดเลยว่ามีรายละเอียดเยอะมากมีรายละเอียดเยอะมากจนกระทั่งผมรู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องแบบนี้พอผมเริ่มอ่านหนังสือไปเรื่อยเริ่มรู้สึกว่า มันหิวตลอด
เอาละ นี่แหละคำนี้แหละ
มันต้องการความรู้อยู่ตลอดเราพอเราอ่านจบเล่มนี้เรารู้สึกว่าอุ้ยเราศูนย์เลยอ่ะหมายถึงว่าความรู้เราเนี่ยมันศูนย์เลยคือน้อยมากเรารู้สึกเลยว่าความรู้เราน้อยมากเลยหลังจากที่ตัวเองเคยเข้าใจศาสนาแบบคิดว่าไปเรียนฟารดูอีนมา
อืม ครับ
ตามะกุรอานมาเพียงพอแล้วอะไรเงี้ย จนมาอ่านหนังสือรู้สึกว่าอุ้ยเราไม่รู้อะไรเลย จนเราไม่รู้อะไรเลยก็เลยต้อง ถึงขั้นต้องการที่จะไปที่กลุ่ม
อืม
อยากไปมากอยากเรียนมากอยากเรียนมากอยากรู้เพิ่ม
อัลฮัมดุลิลละ
นะผมก็เลยเนี่ยแหละจนกระทั่งผมมาอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็สนใจในเรื่องประเด็นที่เห็นต่างกันอย่างที่ผมบอก
เอาละ นี่แหละตรงนี้
ประเด็นที่เห็นต่างกันอย่างที่ผมบอกนะอย่างที่ผมบอกอาจารย์ไปก็คือก่อนหน้านี้ผมเข้าใจแค่ว่า กุรอานและก็ซุนนะห์ ขอถามอาจารย์นิดนึงก่อนว่า จริงๆแล้วหลักฐานของอัลอิสลามของเราเนี่ย มีอะไรบ้างครับอาจารย์
ถ้าคนที่เรียนศาสนานะโดยพื้นฐานในวิชาอุซูลุลฟิก นะครับรากฐานนิติศาสตร์อิสลามเนี่ยก็จะมีทั้งหมดที่เป็นแบบมติเอกฉันท์เลย4อย่าง
อืม
1อัลกุรอานคือกะลามุลลอฮ์พระดำรัสจากพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
2ซุนนะห์ก็คือการกระทำการพูดการยอมรับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม3อิจมะ
อืม
มติเอกฉันท์อันนี้แหละฟังให้ดีบ้านเราไม่ค่อยจะสอน
ใช่ครับ
มติเอกฉันท์ของประชาชาติในยุคซะลัฟ และก็4เรื่องกิยาสคือการเปรียบเทียบอนุมานอันนี้จะใช้ในเรื่องของทางดุนยาทางมุอามาละห์ทางโลก
อืม
นะครับ4อย่างเนี้ยเป็นเอกฉันท์ว่าใช้เป็นหลักฐาน
อืม อืม พออาจารย์พูดมาแบบเนี้ยว่าหลักฐานของศาสนาเนี่ยมี4อย่าง กุรอานซุนนะห์อิจมะ
แล้วก็กิยาส
และก็กิยาส ผมต้องพูดได้เลยว่าตอนที่ผมมาเริ่ม อ่านหนังสือของอาจารย์มีนแล้วก็มาเจอพี่น้องที่ ซาบิกูลนะแล้วก็รู้จักพี่น้องซาลาฟีเนี่ย เริ่มได้ยินคำว่าอิจมะเนี่ยมากขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมได้ยินแค่ว่ากุรอานและซุนนะห์ยังไม่รู้จักคำว่าอิจมะมาก่อน
ครับ จริงๆผมสอนผู้ใหญ่นะผมเคยถามเนี่ยตกลงหลักฐานศาสนาเนี่ยเอามาจากไหนบ้าง
อืม
เนี่ยเขาบอกผมบอก3อย่างใช่ไหมใบ้ไปก่อน
อืม
แบบว่าเป็นในเรื่องหลักการศรัทธาเนี่ยมาจาก3อย่างเขาบอกอัลกุรอานโอเคถูกซุนนะห์นบีโอถูกต้องอันที่ 3เขาตอบซอฮาบะห์
ครับ อืม <laughs> ครับ
เขาตอบซอฮาบะห์
อืม
ทีนี้แหละเราต้องแก้ให้เขาว่าเนี่ยคือมติเอกฉันท์คืออิจมะ
อืม
ซอฮาบะห์โดยตัวท่านอาจจะไม่ได้เป็นหลักฐานโดยตัวนอกจากจะมีคำรับรองจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องดังกล่าว
อืมครับ สลับ ครับ
หรือว่าการกระทำนั้นน่ะนบีรับรองว่าเช่นซุนนะห์ของคอลีฟะห์ทั้ง4อันนี้ก็จะมีรายงานรับรอง
อืม
นะครับ
นั่นแหละจนกระทั่งผมมาเจอ คำว่าอิจมะนะ อย่างที่อาจารย์บอกก็คือนิยามของอิจมะก็คือ
มติเอกฉันท์ของประชาชาติอิสลามหลังจากที่ท่านนบีได้เสียชีวิตไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคซะลัฟ
ครับ อืม
นะวงเล็บ
ครับ
ซะลัฟเดี๋ยวจะมาค่อยว่ากันอีกทีนะ
นี่แหละพอผมได้ยินจากว่าง่ายเลยผมได้ยินคำพูดแบบเนี้ยอิจมะ จากยุคสลัฟ
ครับ
บ่อยๆจากอาจารย์อามีนและอาจารย์ชะรีฟเนี่ยอาจารย์อามีนและอาจารย์ชะรีฟวงศ์เสงี่ยมเนี่ยนะ
ครับ
คือบ่อยจนผมรู้สึกว่า อ๋อผมเพิ่งจะรู้จักคำว่าอิจมะก็ตอนนี้ตอนนั้นแหละ
อ๋อเพิ่งมารู้จักนะ
ผมต้องบอกได้เลยว่าผมกลับตัวมาเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่เกิน6ปี
ไม่เกิน6 ปีเขาสดๆร้อนๆไม่นาน
นะคิดว่าน่าจะไม่เกิน6ปีที่จะเริ่มรู้จักคำว่าซาลาฟี ซุนนะห์เนี่ย น่าจะไม่เกิน6ปีนะครับเพราะว่า ตอนที่ผมมาเจอจามีเนี่ยก็ น่าจะ 2-3 ปีที่แล้วเอง
ครับ
เริ่มมารู้จักว่าอิจมะคืออะไรนะครับแล้วก็ หลักฐานที่มีอะไรบ้างเริ่มแบบ มีการเข้าใจแล้วว่าอ๋อหลักฐานมันไม่ได้มีแค่กุรอานและซุนนะห์อย่างเดียว
ครับ
นะเพราะว่าเราเคยเข้าใจมาก่อนหน้านี้ว่ากุรอานแล้วก็ซุนนะห์แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรแบบนบีของฉันแบบนบีหมดเพราะว่าตัว
อ่า
อาจารย์ที่ผมชอบเนี่ยแก
ตรงกับสูตรนบีเลย
<laughs> ตัวอาจารย์ที่ผมชอบเนี่ยแกจะไม่พูดเรื่องอิจมะไง
ครับ อืม
ว่าง่ายๆเลยสโลแกนของแกก็คือ ของฉันเนี่ยของนบีคือตอนนั้นไงคือผมเข้าใจว่าของฉันของนบีผมก็คิดว่าเอ๊ะแล้วคนอื่นแล้วเขาไม่ใช่นบียังไง คือผมเข้าใจแบบนั้นนะ
อ่าใช่
แล้วอาจารย์คนอื่นเขา ที่เขามีปัญหาแล้วไม่ใช่เขาไม่เอานบียังไงเราก็สงสัยอยู่ตอนนั้น จนกระทั่งมาเจอคำว่าอิจมะนั่นแหละ
อืม
อ๋อมันไม่ได้มีแค่ว่ากุรอานและซุนนะห์เริ่มมาเจอคำว่าอิจมะพอมาเจอคำว่าอิจมะผมรู้สึกว่าโอ้จุดนี้เป็นจุดสำคัญมาก จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากเพราะมันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมมาเขาเรียกว่าสว่างในเรื่องปัญหาเห็นต่างของศาสนา